สวัสดีครับ มาพบกับผมครับโก้ภาค 5 จากเพจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในมุมมองของผม by โก้ภาค 5 และอีกช่องทางหนึ่งนานาสาระ by โก้ภาค 5 โอ้โห ก็มากันแบบง่วงๆพูดแบบผิดๆถูกๆ ก็คือมันมีความบรรยากาศตอนนี้ของเชียงใหม่ก็มีฝนตกปรอยๆน่านอนจริงๆ ซึ่งผมก็นอนไปแล้วหนึ่งตื่นไหมพูดจาอะไรไร้สาระ ก็วันนี้ครับจะมาอธิบายมีคลิปที่อยากจะอัดมีความอัดอั้นตันใจ อยากจะพูดถึง 2 คลิป คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ก็จะมาอธิบายมาพูดมุมมองสไตล์โก้ภาค 5 สไตล์บ่นให้เพื่อนฟัง สไตล์คุยกันง่ายๆ สไตล์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ตามข่าวสารตามการวิเคราะห์ของผมที่ผมรวบรวมข้อมูลมาในแนวทางของโก้ภาค 5 มาให้พี่ๆน้องๆทุกคนได้รับฟังกันครับ ก็เปิดมาด้วยคลิปนี้ก็คือเป็นเรื่องของ แมตช์ก็คือการรีวิวในเรื่องแมตช์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผ่านเข้ารอบโดยการชนะ FC โคเปนเฮเกน ชนะ 1-0 ซึ่งทุกท่านก็น่าจะได้ดูน่าจะได้รับชมกันไปแล้ว ก็เดี๋ยวผมโก้ภาค 5 จะมาอธิบายฟังในว่าในมุมมองผมเนี่ย ในเกมที่มันดูเหมือนจะไม่ค่อยสนุกแฟนผีผมฟังกระแสดูแล้วแฟนผีก็ไม่ค่อยถูกอกถูกใจ เท่าไหร่กับผลสกอร์ที่ออกมามันให้เรา ไอ้สกอร์ตรงเนี้ยรูปเกมต่างๆเนี่ยนอกจากสกอร์ 1-0 ที่เราได้เห็นแล้ว แล้วก็ใครเล่นดีไม่ดียังไงเนี่ยมันมีอะไรที่ผมมองเห็นบ้าง แล้วก็อยากจะมาพูดให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยที่ผมถูกใจนะครับ วันนี้ผมอยากจะให้คลิปสั้นๆ ก็จะไม่เออระเหยนะ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือเดี๋ยวผมขออนุญาต ค้นข้อมูลก่อน อย่างแรกเลยที่ผมชอบก็คือเรื่องของการจัดตัวผู้เล่น เรื่องของการจัดตัวผู้เล่น การจัดตัวผู้เล่นเนี่ยมันถูกใจผมยังไง ถูกใจก็หมายความว่า 11 ตัวจริงที่โอเล่คุน่าโซจา ได้นำลงสนามเนี่ย คือพูดง่ายๆว่า ในแมตช์ที่แล้วที่เราเล่นกับลิกส์ที่ชนะเนี่ย ก็คือเอาตัวสำรองลง แต่คราวนี้เป็นแมตช์ที่เราจริงจังแล้วว่าเราจะตั้งใจเพื่อมันเล่นแค่ 3 นัด ก็จะผ่านเข้าไปก็จะได้แชมป์แล้วพูดง่ายๆ ถ้าเกิดเล่นชนะหมดทั้ง 3 นัดนะครับ เกมเนี้ยก็เป็นเกมที่จริงจัง แต่ก็ยังมีอะไรที่มันให้เหมือนผ่อนได้ เพราะว่าชื่อชั้นของคู่แข่งเราก็ไม่ได้แข็งแกร่งมาก ก็คือ FC โคเปนเฮเกนพูดง่ายพูดกัน แบบไม่ได้ดูถูกทีมฝั่งตรงข้าม เทียบกันปอนต่อปอนตัวต่อตัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ เหนือกว่าพอสมควรนะครับตามหน้ากระดาษ ดังนั้นมันก็เลยมีโอกาสให้โอเล่คุน่าโซจาปรับตำแหน่งบางตำแหน่ง ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า 11 ตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโอเล่คุน่าโซจานะมีใครบ้าง แต่ ในแมตช์ที่เจอกับ FC โคเปนเฮเกนเนี่ยมันก็เลยได้มีโอกาสทดลองบางอย่าง ในบางตำแหน่ง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ผมพูดตรงว่ามันเป็นตำแหน่งที่ พูดง่ายว่ามีตัวผู้เล่นอ่ะใกล้เคียง 11 ตัวจริงอ่ะมากที่สุด คือพูดง่ายว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีปัญหาอยู่แล้วในเรื่องว่า มี 11 ตัวจริงในดวงใจของโซจาแล้ว แต่ปัญหาก็คือว่าตัวสำรองที่จะมาทดแทน 11 ตัวจริงเนี่ยมันมีปัญหา ซึ่งผมอธิบายไปแล้วในคลิป ที่เราก็อาจจะเห็นแล้วในคลิปที่เราชนะลิกส์ในนัดที่ 2 ในครั้งที่แล้วในการแข่งรอบที่แล้วนะครับ ในรอบเนี้ย มันก็เลยมีการเขาเรียกว่ามีตัวจริงที่ต้องเอาจริง แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนบางตัว ซึ่งเราอาจจะมีโอกาสได้ทดลองดูบ้างว่า ถ้าตัวจริงในตำแหน่งนั้นๆเนี่ย ไม่สามารถลงสนามได้ เราจะสามารถมีตัวสำรองลงได้ไหม ซึ่งในตำแหน่งนั้นก็คือ 1 ก็คือ โรเมโรก็คือโกของเราก็คือเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นโกมือสองที่ไม่ควรจะเป็นโกมือสองซึ่งเราอาจบางคนก็จะเรียกว่ามือ 1.5 ก็คือเอาพูดง่ายๆว่าถ้วยเนี้ยเป็นถ้วยที่โรเมโรได้ลงและโอเล่คุนาโซจาพอเจอ FC โคเปนเฮเกนซึ่งก็ไม่ได้เหนือชั้นอะไรมากมาย ไม่ได้แข็งแกร่งมากมายโอเล่คุนาโซจาก็ให้โอกาสโรเมโรแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเข้าไป ในรอบรองชนะเลิศและรอบชิง โอเล่คูนาโซจาจะยังให้โอกาสโรเมโรอยู่ไหม หรือจะ ใช้ตัวที่เขาไว้ใจอย่างเดวิด เดเคอาอันนี้โรเมโรไม่มีปัญหา อันนี้คือ 1 ตำแหน่งซึ่งไม่ใช่ 11 ตัวจริง ในดวงใจของโอเล่คูนาโซจา 2 ก็คือแบ็คขวา วานบิสซาก้า อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรวานบิสซาก้าก็คือปกติเป็นแบ็คขวาตัวจริงอยู่แล้ว แบ็คซ้ายเป็นแบรนดอนวิลเลียมซึ่งอาจจะไม่ 11 ตัวจริง แต่ลุคชอเจ็บอันนี้มันช่วยไม่ได้ก็เป็นแบรนดอนวิลเลียม 2 แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือ แฮร์รี่แม็กควายส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือน่าสนใจก็คือเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟก็คือเอริกไบยี่ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าไบยี่กับลินเดเลิฟเนี่ยจะต้องแย่งตัวจริงกันเพื่อที่จะมาคู่กับแฮร์รี่แม็กควายซึ่งเป็นกัปตันทีมและเป็นตัวจริงอยู่แล้ว ซึ่ง 2 คนเนี่ยตำแหน่งสูสีกันมาก แต่เราก็รู้อยู่แล้วว่าในแมตช์ซึ่งวัดใจหรือแมตช์ที่อะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องเป็นแฮร์รี่ก็จะต้องเป็น วิกตอร์ลินเดเลิฟได้ลง ในเมื่อแบบนี้มันเป็นโคเปนเฮเกน โอเล่คูนาโซจาก็ได้โอกาสทดสอบอีริกไบยี่แล้วว่าเขาจะลงมาเล่นได้ดีแค่ไหน เขาจะท้าทายตำแหน่งจากวิกเตอร์ลินเดเลิฟได้แค่ไหน ก็เป็นอะไรที่ผม happy ว่าเขาควรจะต้องได้ลงนะ อีกตำแหน่งหนึ่งซึ่งน่าสนใจก็คือตำแหน่งกองกลาง 3 ตัวของเราบรูโน่ เฟอร์นันเดสกับปอป็อกบาอันนี้ไม่ต้องพูดถึง 2 คนนี้จองตำแหน่งตัวจริงอยู่แล้ว แต่อีกตำแหน่งหนึ่งซึ่งโอเล่คูนาโซจาทดลองดูก็คือหมายความว่าเขาใช้เฟร็ดลงเล่นตำแหน่ง มิดฟิลด์ซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวรับมิดฟิลด์ตัวลึก แทนเนมันยามาติดซึ่งเราก็จะ ได้รู้คือมันก็ดีมากเพราะว่าเนมันยามาติดถึงจะเป็นตัวจริงเล่นได้ดีแต่ก็เนื่องด้วยอายุด้วยอะไรเราก็ต้องให้โอกาสนักเตะคนอื่นมาทดลองลงดูก็เฟสก็ได้ลงอันนี้ก็เป็น3ตำแหน่งที่ผมคิดว่า มันดีนะที่โอเลคุนาโซจาเขาใช้โอกาสของ FC โคเปนเฮเกน นำ3คนนี้มาลงทั้งเฟร็ดทั้งไบยี่แล้วก็ทั้งโรเมโรซึ่งบางคนพอรูปเกมมันอย่างที่เรารู้นะครับผลงานมันก็คือกว่าจะเฉือนหืดเนี่ยคนก็จะบ่นว่าทำไมไม่เอามาติดลงแต่คือแมตช์อย่างเงี้ยมันต้องให้นักเตะคนอื่นเขาได้ลงบ้าง ส่วน3หน้านี่ก็ไม่ต้องพูดถึงใช้3หน้าที่ดีที่สุดของเราก็คือ แรดฟอร์ด มักซิยานแล้วก็กรีนวูด3คนนี้ก็เป็น3หน้ารูปเกมก็เป็นไปตามคาดแมนยูก็เดินหน้าบุก FC โคเปนเฮเกนก็รับ ครึ่งแรกคือครึ่งแรกเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยแทบไม่มีอะไรเลยครึ่งแรกนี่แบบชวนหลับดูแล้วแบบโอ้โหโคตรง่วงโคตรง่วงเลยดูแล้วหลับช็อตที่มันมีน่าตื่นเต้นก็มี2ฝั่งก็คือมีเฟร็ดซึ่งเล่นแทน เนมันยามาติดแล้วจะต้องมายืนคือบางตำแหน่งเวลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรุกเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยคือรูปเกมของโอเล่คุนนาโซจาเราจะเห็นเลยว่าเขาทำมามันเป็นระบบมากแล้วเซนเตอร์แล้วมิดฟิลด์ ตัวรับเนี่ยมันจะพอเวลาเกมรุกเนี่ยถ้าเขาดันแบ็คขึ้นไป2คนอ่ะเขาจะมีเซนเตอร์2และมิดฟิลด์ตัวรับคนที่3มายืน ตรงกลางเหมือนคล้ายๆเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟคนที่3ซึ่งตำแหน่งเนี่ยความหวาดเสียวมันก็เกิดขึ้นแต่ต้นเกมคือเฟสไปจ่ายบอลผิดคือเพื่อนดันไปหมดแล้วแล้วเฟสจ่ายดันผิดโดนเขาบีบแล้วก็โดนนักเตะของ FC โคเปนเฮเกนตัดบอลได้แล้วก็โอ้โหทำให้เพื่อนเอริกไบยี่ต้องล้มลุกคลุกคลานสกัดก็เรียกว่าหวาดเสียวเรียกว่าเฟสในตำแหน่ง แทน เนมันยามาติดก็ทำได้ไม่ดีถึงแม้เขาจะมีจังหวะจ่ายสั้นจ่ายยาวอะไรสวยงามแต่ก็เรียกว่ายังดูไม่ค่อยเหมาะกับตำแหน่งนี้ยังไม่สามารถเรียกฟอร์ม ที่เขาทำได้ดีเมื่อตอนต้นฤดูกาลก่อนโควิดมาได้ก็เรียกว่าฟอร์มเฟสก็หายไปเลยนะครับก็เรียกว่าไม่ดีก็เรียกคือว่าไม่แย่แต่ก็เรียกว่าไม่ดีก็แล้วกันเอาเป็นว่าในอนาคตถ้าโอเลคุนาโซจายังใช้สูตรนี้อยู่ การแย่งตำแหน่งของเฟสเนี่ยในทีมแมนยูเนี่ยผมว่า มันน่าจะยากแล้วคือถ้าปอปอกบาไม่เจ็บมาติดไม่เจ็บในโอกาสเฟสลงถ้าจะยากถ้าเขาพัฒนาตัวไม่ได้นะถ้าเขาเร่งฟอร์มมาเหมือนตอนต้นฤดูกาลไม่ได้ มันก็จะลำบากกับเขา ส่วนอีกช็อตหนึ่งซึ่งเป็นช็อตน่าตื่นเต้นของตอนช่วงเวลาครึ่งแรกก็คือช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ซึ่งเมสันกรีนวูด หลุดไปทางขวาแล้วก็ยิงก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เจ้าหนูคนนี้ต้องยอมรับว่า โอ้โหความคมนี่คมแบบโอ้ยมันจะคมยังไงยิงโคตรคม เข้าประตูไปผมนี่แบบโอ้โห yes เมสันกรีนวูดเป็นคือหลุดไปทาง เสาแรกด้านขวาแล้วก็ยิงไปทางเสาสองทางซ้ายได้แบบโอ้โหโคตรคม แต่ โดนดักล้ำหน้าซึ่งก็ล้ำหน้าจริงๆครับมันช่วยอะไรไม่ได้เลยลูกนั้นแต่ก็แสดงให้เห็นว่าเมสันกรีนวูดนี่คมมาก ก็หมดครึ่งแรกไปแบบไม่มีอะไรเลยครึ่งแรกไม่มีอะไรครึ่งหลังลงมาแมนยูก็เร่งเครื่อง ก่อนจะหมด ก่อนจะไปครึ่งหลังเนี่ยคือผมบอกไว้เลยว่ามันเป็นปัญหาเหมือนกันว่า ผมลืมพูดไปปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยิงไม่ได้แล้วก็บอลชวนง่วงเนี่ยก็คือ1คือคนจะไปพูดเรื่องแท็กติกของโอเลโคนาโซจามากมายนะครับหลังจากที่แมนยูชนะได้แค่ 1-0 แต่ผมมองว่าปัญหาจริงๆมันอยู่ที่ว่าบังเอิญว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อันดับ3ไปแล้วคือผมเชื่อว่าถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้อันดับ4ได้อันดับ5อันดับ6ไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนแมนยูจะต้องมาโฟกัสแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วผมเชื่อว่าเกมมันจะต้องตึงเครียดมากและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะนักเตะของแมนยูน่าจะตั้งใจมากกว่านี้ แต่ การเล่นกับ FC โคเปนเฮเกนเนี่ยมันเห็นได้เลยในครึ่งแรกว่านักเตะแมนยูเนี่ย คือเหนื่อยมากคือผมเข้าใจว่ามันคือเขาได้แชมป์ที่3มาแล้วเนี่ยมันเหมือนกับแบบว่าฤดูกาลเขาเกือบจะปิดแล้วอ่ะ เหมือนเขาฤดูกาลปิดแล้วไอ้นี่เขาเล่นอย่างกับ friendly match อ่ะซึ่งมันไม่ได้นะครับ คือสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันน่าเสียดายเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเล่นอีกแค่3นัดรวมนัดนี้ไปแล้วก็เหลือแค่2นัดก็ได้แชมป์ยูฟ่าแชมป์ได้แชมป์ยูโรปาลีกแล้วโอเล่คูน่าโซจาและทีมของเขาจะได้ถ้วยเนี้ยเป็นถ้วยแรกซึ่งมันก็ไม่เล็กนะมีศักดิ์ศรีนะ มีศักดิ์ศรีมากๆดังนั้นเนี่ย เขาควรจะ ตั้งใจมากกว่านี้มันก็เป็นปัญหาของโอเล่คูน่าโซจาที่จะต้องปลุกเร้าลูกทีมว่า เฮ้ยคุณอยากจะมีศักดิ์ศรีอยากจะมีตำแหน่งไหมคุณอยากจะได้ชื่อว่าเป็นแชมป์ถ้วยยูฟ่าหรือเปล่ายูฟ่าคัพหรือเปล่า มันต้องปลุกใจขึ้นมาช่วงครึ่งหลังแม้แมนเชสเตอร์จะเล่นดีขึ้นแต่ว่าผมก็หวังว่านัดต่อๆไป แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอเล่คูน่าโซจาจะปลุกใจ นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้มันได้ดีกว่านี้อ่ะเรามาพูดถึงเกมครึ่งหลังเนี่ยเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ก็คือดีขึ้นพูดง่ายว่ามีโอกาสยิงมากขึ้นตั้งใจมากขึ้นแต่มันก็เหมือนกับที่ แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ่นก็คือวันไหนที่บรูโน่เฟอร์นันเดสเล่นไม่ออกมันก็จะทำให้เกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันไม่ค่อยสดใสมันไม่ค่อยฟู่ฟ้ามันไม่ค่อยฟู่ฟ้าแล้วมันมีคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า คนอื่นไม่ค่อยพูดถึงอ่ะหมายถึงว่าตามเพจตาม การวิเคราะห์การอะไรเนี่ยก็จะไปพูดว่าอยู่2คนหนึ่งคือโอเล่คูน่าโซจา2ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของแรงจูงใจ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของมาคัสแรดฟอร์ดที่ยึกยึกยักยักอะไรเงี้ยแต่ผมว่าอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ ที่ผมไม่ชอบแล้วผมรู้สึกว่ามันน่าจะทำได้ดีกว่านี้คือปอป็อกบาเพราะผมรู้สึกเลยว่า คือแฟนแมนยูเนี่ยรู้แล้วว่าวันไหนที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสเล่นไม่ออกเนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมรุกจะติดๆขัดๆไม่ค่อยไหลลื่นแต่ อย่าลืมว่าเรามีปอป็อกบา พอป็อกบาเนี่ยตั้งแต่เขาหายเจ็บกลับมาคู่บรูโน่ เฟอร์นันเดสถึงแม้ว่ามันจะเหมือนว่าเขาเล่นได้ ไม่มีปัญหาอะไรและทุกคนก็มองไปทางดีแต่มันก็แค่ดีนะครับมันไม่ได้ดีมากจริงๆแล้วผมว่าคนน่ะไม่ค่อยอยากจะด่าปอป็อกบามากกว่าคือมันเหมือนด่าเยอะแล้วกระแส ทีมมันก็ผลงานดีทำให้คนก็ไม่ค่อยอยากจะว่านักเตะเท่าไหร่แต่ผมดูว่าผมไม่ได้ว่าปอป็อกบาไม่ดีแล้วก็ไม่อยากจะสาเสียเทเสียเขาแต่ผมรู้สึกเหมือนว่าเขาไม่พยายามที่จะ เค้นฟอร์มมากเต็มที่คือเมื่อก่อนน่ะเขาโดนจับจ้องแล้วก็โดนด่าเขาก็รู้สึกเหมือนเขาว่าเขาโดนจับจ้องเขาโดนด่ามากเกินไปคราวนี้พอมีบรูโน่ เฟอร์นันเดสมา จุดโฟกัสไปที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสเขาไม่เป็นจุดสนใจมากขึ้นเท่าไหร่ทีมแพ้หรือชนะเขาไม่ได้แบกมันไว้มากเนี่ยแต่ผมกลับรู้สึกเหมือนว่าเขาเล่น คือพูดง่ายๆว่าไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่มันผมรู้สึกว่า นักเตะระดับ 89 ล้านปอนด์คือถ้าเราไม่ได้ซื้อจอร์แดนซานโชคือเขาก็เป็นนักเตะที่แพงสุด ในทีมอะถึงแม้ว่าสปอตไลท์จะไม่ได้ส่องไปที่เขาเหมือนเดิมอีกแล้วคนเดียวอยู่แล้วจะไปที่กรีนวูดมาซิยานแรดฟอร์ดหรือบรูโน่ เฟอร์นันเดสแต่ปอป็อกบาก็ไม่ควรจะเล่นได้ในระดับนี้นะครับเขาควรจะ อัปเกรดตัวเองอ่ะขึ้นมาโดยเฉพาะวันที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสเล่นไม่ออกอ่ะเราควรจะมีเดอะแบกเบอร์2อ่ะอย่างปอป็อกบาเขาน่าจะเร่งฟอร์มขึ้นมาพัฒนาทีมขึ้นมาพัฒนาตัวเองขึ้นมาเพื่อที่ว่า ไม่มีบรูโน่ก็ยังมีเขานะมีลูกจ่ายมีลูกแอสซิสต์มีลูกยิงไกลอะไรให้มันแบบ ให้มันไม่ได้เหมือนเล่นแบบ คือไม่ได้เล่นไม่ดีอ่ะแต่มันเหมือนกับแบบ คือคุณทำได้ดีกว่านี้อ่ะผมพูดแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวแฟนบอลทางฝั่งสายแบบเขาเรียกสายมองบวกก็จะแบบโอ้โหเล่นอย่างนี้แล้วยังมาบ่นอะไรอะไรเงี้ยคือคุณต้องเห็นนักเตะมันต้องเหมือนบรูโน่ เฟอร์นันเดสอะเขาเล่นดีไม่ดีแต่เรายังรู้สึกว่าเขาพยายามเต็มที่อะแต่ปอป็อกบา ผมไม่คิดของผมเองนะว่าผมไม่รู้สึกว่าเขาอะพยายามเต็มที่แล้ว เนี่ยคือความรู้สึกของผม สุดท้าย คนที่เล่นดีแล้วก็พยายามซึ่งคนน่ะ ซึ่งผมก็มองเห็นมานานแล้วแล้วก็ตอนนี้ได้มีข่าวมีเขาเรียกอะไรมีจุดสนใจหลังจากเกมนี้มากก็คืออองโตเนีย มักซิยานซึ่งเหมือนกับแบบว่าคือพูดง่ายๆว่าเขาเป็นนักเตะที่แบบทักษะสูงอ่ะพอมีอะไรใครก็โหพอเมื่อวานคือถึงแม้ว่าทีมจะชนะแค่ 1-0 น่ะแต่การแบบลากเลื้อยการไปยิงประตูของเขาเนี่ยมันแม้จะไม่มีสกอร์กับเขาแต่มันก็แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนซึ่งถือว่าโอเลคุนาโซจาอย่างที่ผมเคยบอกเขาตัดสินใจถูกที่เลือกให้โอกาสมักซิยานแล้วก็ให้เบอร์ 9 กับมักซิยานไปเลยแล้วตอนนี้เขาเป็นผลผลิตที่ ได้กลับมา ส่วนประตูชัยก็อย่างที่เรารู้ก็มาจากมาร์ซิยานเลื้อยเข้าไปแล้วก็โดนแซะ ซึ่งก่อนหน้านั้นผมอยากจะบอกว่ากลายเป็นว่าคนที่มาเปลี่ยนเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นฮวนมาต้า ซึ่งเป็นนักเตะที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ซึ่งตอนแรกผมมาคิดว่าเขาควรจะถูกขาย แต่พอเขาใช้งานแบบนี้ได้ เราก็ไม่รู้ว่ามันควรจะขายไหม อย่างที่ผมบอกก็คือหมายความว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี pattern เกมรุกที่น่ากลัว แต่ถ้าไอ้ pattern ตัวนี้มันใช้ไม่ได้ มันกลายเป็นว่านักเตะอย่างฮวนมาต้าซึ่งเล่นได้ไม่เข้าระบบกับเรา กับนักเตะ11ตัวจริงของ โอเล่คุนนาโซจา คือมันเล่นไม่เข้าพวก แต่การไม่เข้าพวกของเขาเนี่ย มันกลายเป็นว่ามันได้สร้างแนวทางการทำประตูใหม่ๆขึ้นมา เวลาที่แนวทางการทำประตูหลักของทีมมันตันฮวนมาต้าเขาเล่นไม่เหมือน <laughs> คือเล่นไม่เหมือนพวกเราไม่เหมือน11ตัวจริงอ่ะ การเล่นช้าๆ การจ่ายบอล sense ของเขามันดันไปเข้า gap ในแมตช์นี้ มันก็เลยน่าคิดเหมือนกันว่าจะเก็บเขาดีไว้ไหมนะเขาก็จ่ายให้มักซิยาน หลุดเข้าไปแล้วก็โดนเสียบล้ม แล้วก็เป็นบูโน่เฟอร์นันเดสอีกแล้วครับ อย่างที่เราบอกเวลาได้จุดโทษเนี่ย ถ้ามีบูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยมันก็โชค มันก็คิดว่ามันได้อยู่แล้ว แน่นอน ก็ยิงประตูเป็นประตูที่น่าจะ25หรือว่าอะไรยังไงไม่รู้ คือไม่ใช่ประตู25นะ คือเราน่าจะได้ประตูจากจุดโทษในฤดูกาลนี้น่าจะ25ลูกแล้วอะรวมทุกถ้วยอะ ซึ่งก็ถือว่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิด ซึ่งผมอ่านมาก็น่าจะไม่ผิดนะ เขาก็บันทึกว่าแมนยูนะได้เยอะที่สุดแล้วก็เป็นแชมป์จุดโทษ คือแบบปกติก็แชมป์อยู่แล้ว คราวนี้ก็แบบแชมป์ไร้เทียมทานเลย ส่วนใครจะว่าอะไรยังไงก็เป็นเรื่องของทีมอื่นนะครับ แฟนแมนยูไม่มีปัญหาอะไรกับแชมป์จุดโทษ ซึ่งผมบอกจริงๆว่า จุดโทษที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นี่พูดอย่างใจเป็นธรรมนะ อย่างมีอคติแมนยูอ่ะผมว่ามันมีถึงประมาณ 80% น่ะ ที่มันชัดๆว่ามันควรจะได้ มันมีแค่ประมาณ 20% ไม่ถึงอ่ะ 10% 20% 15% เท่านั้นน่ะ ที่มันไม่น่าจะมันก็คือก้ำกึ่ง 50-50 แต่ผมเรียกว่ามันมีน้อยอ่ะ25 ลูกเนี่ยไม่น่าจะมีไม่ถึง 3-4 ลูกอ่ะที่แบบว่าโอ้โหแม่งโชคดีไว้ได้ได้ไงไม่รู้อะไรเงี้ยคือมันน้อยน้อยมาก ดังนั้นแฟนผีผมบอกเลยเรา สามารถครับภูมิใจได้ ในการที่เราเป็นแชมป์จุดโทษครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ก็เหลือแค่ 2 นัดนะครับ ก็คือคลิปนี้อัดที่หลังตอนนี้เรารู้แล้วว่านัดหน้ารอบรองชนะเลิศเราเจอกับเซบีย่าซึ่งก็จะหินกว่าโคเปนเฮเกนแน่นอน ถ้าเรายังเล่นในฟอร์มนี้ ทัศนคติแบบนี้ แรงจูงใจเฉยๆแบบนี้ รับประกันเจอเซบีย่าเนี่ยหนักและถึงขั้นแพ้ แต่ในเมื่อมันเหลืออีก 2 นัดเราก็ควรจะ จัดการให้มันเรียบร้อยครับ คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยดูจากตัวผู้เล่นไม่เป็นรองใครนะครับในอีก 4 ทีมที่เหลือนะครับ รอบรองดังนั้น ก็ยังไงโอเลคูนาโซจาช่วยนะครับ เพื่อให้ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่จบให้มันสวยมากขึ้นกว่าเดิม ขอแชมป์ยูฟ่าครับผมสวัสดีครับ